สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมเนี่ยบ้านเกษตรฟาร์มนะครับ ก็มี เกษตรกรผู้ที่สนใจหลายท่านนะครับ อยากทราบข้อมูลนะครับ เลยวันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ ที่ถ่ายให้ชมอยู่นี้เป็นชุดอินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ ที่สามารถผสม ไฟโซลาร์เซลล์กับไฟบ้านเข้าด้วยกันได้นะครับจากการใช้งานนะฮะ อันนี้เราก็ได้ทำการต่อระบบไว้แล้วนะครับ นะฮะต่อระบบโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ความถี่ที่ทำงานอยู่ที่ 35 เฮิรตซ์นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้ง single phase และก็3เฟสได้ถึง 5 แรงม้านะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะฮะ แผงที่เราติดตั้งกันทั้งหมดด้วยกัน 8 แผงนะครับ 8 แผงนะฮะ ครับปั๊มน้ำ submerse นะครับ 3 แรงนะครับ ท่อออก 2 นิ้วนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ตอนนี้กำลังทำงานปั๊มอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ชมกันนะฮะ ที่นี่นะครับได้ติดตั้งเป็นสวนอินทผลัมนะครับ หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านจ่านะครับ อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ก็พามาชมระบบน้ำนะครับ ตอนนี้ แดดไม่ค่อยมีนะครับ แต่ก็สามารถทำงานได้นะฮะ นี่นะครับ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณ 7 ไร่นะครับ ที่ใช้ในเรื่องของระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงนี้นะฮะ นะครับ เจ้าของนะครับ หรือผู้ดูแลสวนนะครับ ก็จะเปิดอยู่ประมาณ 6 ถึง 8 ก๊อกนะครับ ขนาด 4 หุนนะฮะ เนี่ยนะครับ ความแรงของน้ำก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดจำนวนมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ลักษณะของ ปั๊มน้ำนะครับ ก็พามาให้ชมกันนะฮะ จะเป็นอินทผลัมนะครับ ทั้งหมดเลย 7 ไร่นะครับ ตรงนี้นะฮะพื้นที่ 7 ไร่ นะครับ ที่ปั๊มที่ใช้อยู่นี้เป็นปั๊ม submerse นะครับ AC 220 โวลต์นะครับ ในการปั๊มน้ำนะฮะ ท่านใดที่มีนะครับ submerse หรือปั๊มน้ำไฟบ้านอยู่แล้วนะครับไม่อยากจะใช้ ไฟบ้านนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อปั๊มใหม่นะครับ เป็นปั๊ม AC ก็ได้นะครับ เพื่อประหยัดนะฮะแล้วก็ความคงทนปั๊ม AC จะทนกว่าปั๊ม DC นะครับ อันนี้ในข้อมูลทางเทคนิคนะครับ หรือใครจะใช้ไฟบ้านร่วมด้วยนะครับอย่างเช่นในช่วงเช้านะครับหรือช่วงเย็นๆนะครับเพราะแสงแดดไม่มีเราก็สามารถนำไฟบ้านนะครับร่วมไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ได้นะครับ โดยต่อที่กล่องอินเวอร์เตอร์ไฮบริดของเราได้เลยนะครับ พอเวลาแดดมานะครับ กล่องไฮบริดนะครับกล่องอินเวอร์เตอร์เราก็จะตัดการทำงานของไฟบ้านนะครับ ลงนะฮะ มาใช้ไฟโซลาร์เซลล์แทนนะครับ เพื่อเพิ่มเวลานะครับในการทำงานอย่างเช้ามืดนะครับ สำหรับเกษตรกรที่ทำไร่นานะครับ ไร่นาก็จะมีเรื่องของการปั๊มน้ำในช่วงของกลางคืนนะครับก็สามารถที่จะ ใช้ไดร์ปั่นไฟนะครับ ขนาด3กิโลวัตต์นะครับ ต่อเข้าที่ ชุดอินเวอร์เตอร์ของเราได้เลยนะครับแล้วก็ทำการปั๊มน้ำได้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปใช้ระบบ คัตเอาท์หลังเต่านะครับเพื่อแยกไฟอินเวอร์เตอร์แยกไฟที่จะใช้ไฟบ้านหรือไดร์ปั่นไฟไม่จำเป็นนะครับสามารถต่อเข้าอินเวอร์เตอร์ได้เลยนะครับ ก็จะ ทำงาน ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ต่อใช้ได้ตอนกลางคืนพอกลางวันก็ใช้ในเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัด ค่าน้ำมันนะครับสำหรับเกษตรกรที่ทำนานะฮะ อย่างเกษตรกรที่ทำสวนนะครับถ้ามีไฟเกษตรอยู่แล้วนะฮะในช่วงเช้าๆอยากจะเปิดนะครับแสงยังไม่มีก็สามารถนำมาร่วมได้นะครับ พอแสงมีก็จะดำเนินการ ตัดระบบนะครับใช้โซลาร์เซลล์แทนนะฮะ ก็วันนี้ก็พามาให้ชมกันนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับพูดคุยได้ ว่าจะใช้ระบบอะไรเท่าไหร่งบประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมประมาณการให้นะครับ ถ้าไหวก็ทำไม่ไหวก็ยังไม่ต้องทำรองบประมาณมีค่อยมาพูดคุยกันนะฮะง่ายๆนะครับ โอเคครับก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ผมเนี่ยบ้านเกษตรฟาร์มนะครับรับติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรนะครับครับขอบคุณมากครับ